นี่คือหนูเป็นหวัดนะคะ หนูเป็นหวัด ก็คือเอายามาให้หนู เป็นยาอะไรคะ อันนี้เป็นดีคอเจนเหรอ
ดีคอเจน
ไม่ได้โฆษณายาเด้อ แต่เอายามาให้หนู หนูเป็นหวัดจะใช้ยังไงอะคะ 1 เม็ดแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเหรอ
ครับ
1 เม็ดแบ่งเป็นสี่ส่วน แล้วก็เอาใส่
ใส่กระป๋องไว้เลยครับ ใส่กระป๋องน้ำให้
เอาใส่กระป๋องน้ำไปเลย
บอม
อ๋อ แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้ครับ
แล้วเขาก็จะกินเอง
ให้ยาออกฤทธิ์เองครับ
อ๋อ ยามันก็จะละลายในน้ำเองใช่ไหม
มันออกฤทธิ์ของมันเองครับ จะละลายของมันเอง
ได้ยินเสียงหนูมันจามเนี่ย เนี่ยจะเป็นตัวนี้ป่ะปะ ไม่นะ ตอนนั้นมาดูมันเป็นตัวเมีย หรือว่ามันคางใส่หมาเฉยๆ
ตัวนี้ไม่เป็นไร มัน